สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามส่งมอบกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้าให้กับทางลูกค้าคูโบต้ามหาสารคามเนาะค่ะเนาะส่วนจะเป็นรุ่นใดนะคะเดี๋ยวสิเข้าไปส่งมอบพร้อมกันเนาะพี่น้องแล้วก็จะไปสอบถามความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกใช้บริการคูโบต้ามหาสารคามและก็เลือกใช้รถแทรกเตอร์คูโบต้าเนาะค่ะเนาะเป็นจังใดเดี๋ยวเราไปนำกันเลยอะ คุณพ่อซื้อว่างใดค่ะ
เสื้อบุญเลี้ยงครับศรีเนหะครับ
ค่ะ เป็นอย่างคุณพ่อคือเลือกใช้บริการคูโบต้าค่ะ
ก็เคยได้ใช้รถกลุ่มแล้วมันดีครับ
อืม
รถกลุ่มก็ใช้ของกลุ่มหมู่บ้านนี่เขาก็ใช้ร้อยใช้50แรงนี่แหละครับครับก็เลยเลือกอยากได้รุ่นนี้ครับ
อ๋อ ก็เลยเลือกเป็นตัว50แรงคือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอามาใช้ส่วนตัวบ่ค่ะ หรือว่ารับจ้างพร้อม
ก็มีโอกาสไปรับจ้างก็ได้ไปครับเพราะว่านี่ก็คือมาใช้ส่วนตัวล่ะ คันมีโอกาสก็ออกไปหารับจ้างคือกัน
หลักๆก็คือเอามาใช้ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ในการตัดสินใจซื้อเป็นของเจ้าของนี่คิดโดนบ่ค่ะคุณพ่อ
โอ้2 ปีครับ
2 ปีจั่งตัดสินใจซื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับ คันมันดีดีคันนี้ออกมาแล้วก็มีโอกาสสิเอาอีกคันอยู่ครับ
<chuckles> ในรุ่นนี้ คุณพ่อประทับใจอิหยังสำหรับ L5018 ค่ะ
ก็รุ่นนี้ก็ว่ามันแรงดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ครับ
ค่ะสมมุติว่าคุณพ่ออยากแนะนำสำหรับเกษตรกรท่านอื่นๆที่เพิ่นบ่ทันได้มีเป็นของเจ้าของอยากมีคือคุณพ่อ คุณพ่ออยากแนะนำว่าจั่งใดค่ะ
ครับ คัน มีโอกาสก็อยากลองเบิ่งก็ไปเอาเด้อครับศูนย์คูโบต้าเพิ่นบริการเต็มที่แล้วล่ะเพิ่นเปิดโอกาสให้ ดาวน์ ผู้ใดต้องการดาวน์ก็ดาวน์ผู้ใดซื้อสดก็ซื้อสดครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน